We roamed the still, cold world,
ท่องไปในโลกที่หนาวเย็นและเงียบงัน
no horizon in sight.
เรามองไม่เห็นเส้นขอบฟ้า
The rulers of old,
ผู้ปกครองคนเก่า
stripped
ปลดเปลื้องความ ภาคภูมิใจและความรุ่งโรจน์
pride and glory. It feels as yesterday we were turning the wheels of progress.
มันรู้สึกเหมือนเพิ่งจะเมื่อ วานนี้เองแต่เรากำลังหมุนวงล้อแห่งความก้าวหน้า
Until the frost
จนมาถึงช่วงที่หนาวเหน็บมันทำให้ทุกอย่างหยุดนิ่ง
stopped it all. Suddenly,
มัน กระทันหันมากไม่มีสัญญาณเตือนใดๆ
without a warning. When tides had changed,
เมื่อกระแสน้ำเปลี่ยน มันเปลี่ยนเพื่อ
they changed for all of us,
พวกเราเช่นกัน
no matter wealth or class.
ไม่ว่าจะเป็นชนชั้นไหน
We have lost our world to snow,
โลกเราถูกปกคลุมไปด้วยหิมะ
and with it,
เราสูญ เสียร่องรอยสุดท้ายไป
our last traces of humanity.
ของความเป็นมนุษยชาติ
We bid farewell to plenty,
เราอำลาความอุดมสมบูรณ์
and for those who remained
และสำหรับพวกที่ยังอยู่ ก็ต้องปรับตัวกันหน่อย
came the time to adapt. We decided to leave our homes
เราออกจากบ้าน และมุ่งหน้าไปทางเหนือ
and head north. We roamed for weeks,
เราเดินทางหลายสัปดาห์
maybe months,
อาจจะเป็นเดือนมาแล้ว
leaving behind all the things we once believed had made us.
ทิ้งทุกอย่างที่คุณเคย เชื่อว่ามัน สร้างคุณขึ้นมา มันคือความหวัง
It was hope that pushed us forward.
ที่ ผลักดันเราไปข้างหน้า ทำอย่างช้าๆ
Slowly,
เป็นขั้นเป็นตอน
step by step, we knew the cost of our journey,
เรารู้สิ่งที่ต้องแลกมาด้วยการเดินทางของเรา
and we paid the price
และเราแลกมันมาแล้วด้วย
100 times.
อาจจะเป็นร้อยครั้งแล้วก็ได้ ในที่สุด
Finally, the time has come
เวลานี้ก็มาถึง
to build the last city on Earth.
เพื่อสร้าง เมืองสุดท้ายบนโลกใบนี้ <coughs> แม่งล่อเอาสเต็ปคอเลย ไม่เก๊กเสียงแล้ว มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ผมได้ทำการเอาชีวิตรอด 100 วันในเกม frostpunk หลายคนอาจจะสงสัยว่าผมเล่นเกมอะไร frostpunk เป็นเกมเอาตัวรอดแบบ RTS เราต้องทำการสร้างเมืองเมืองสุดท้ายของโลกใบนี้ เพื่อสู้กับความหนาวเย็น ซึ่งผมบอกเลยว่าแม่งเย็นจริงๆ นู่นล่อไปลบ90 องศานะใครจะอยู่ได้วะ เราต้องรับบทเป็นนายกเทศมนตรี และร่างกฎหมายให้คนเขาไม่พอใจเล่นน่ะ <laughs> เหมือนชีวิตจริงนั่นแหละ ซึ่งบอกเลยว่ามันกินเวลานานมาก และผมก็ล้มลุกคลุกคลานอยู่หลายตาเลยกว่าจะอัดเสร็จ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดใน 100 วันในเกม Frostpunk Together เฮ้ย แค่ Frostpunk อย่างเดียว โดยเริ่มเกมมาเหมือนผมจะมีแท่งอะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงกลางเมือง ผมสันนิษฐานว่านั่นคือ generator เราต้องทำการส่งคนออกไปเก็บทรัพยากรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไม้ ถ่านหิน หรือว่าเหล็กเพื่อมาพัฒนาบ้านเมืองของเราให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่ไงเก็บไม้ไปเลย 15 คน เมื่อสั่งให้เขาเก็บไปแล้วเขาก็จะขุดหิมะเพื่อเดินทางไปเก็บสิ่งที่เราต้องการ ผมกำลังงงๆกับระบบของมันอยู่ไม่นาน อยู่ดีๆก็มีอะไรเด้งขึ้นมาก็ไม่รู้ เหมือนนี่มันจะเป็นกฎหมายที่เราสามารถร่างได้ ซึ่งมันก็มีหลายอันเลยอะแต่ผมไปสะดุดตาอยู่อันหนึ่งก็คืออันนี้เลย เป็นเหมือนที่พักพิงของเด็ก อันนี้มันยังไม่เท่าไหร่มันยัง basic แต่อีกอันหนึ่งนี่สิ นี่ใช้แรงงานเด็ก <laughs> ดูจะเหมาะสมกับเราดี นี่แหละเอาอันนี้แหละ จะได้มีคนงานเยอะๆ เรียกได้ว่าความหวังของเมืองนั้นลดฮวบเลย เมื่อร่างกฎหมายเสร็จ ผมได้ทำการสร้างบ้านเพิ่มเติม ที่จริงมันก็ไม่ใช่บ้านนะมันเหมือนจะเป็นเต็นท์มากกว่า มันจะไปกันความหนาวอะไรได้เดี๋ยวเต็นท์เนี่ย ช่างมันดีกว่าไม่มีที่อยู่ อย่าบ่นเลย เมื่อเล่นไปสักพักเกมก็ได้บอกว่า generator ของเรานั้นยังไม่ได้เปิด คุณต้องทำการเปิด generator ในคืนนี้ ซึ่งไอตัว generator นี้มันจะให้ความอบอุ่นกับชาวเมืองนั่นเองหูแค่-20 องศา มันยังไม่ต้องเปิดหรอกมันเปลืองของ ผมทำการดื้อแล้วไม่ยอมเปิด generator ในคืนนี้อีกเช่นเคย เพราะว่าในอนาคตทรัพยากรพวกนี้จะสำคัญกับเรามากๆ รอมันไม่ไหวจริงๆ ค่อยเปิดล้ากัน คืนที่2ผมสังเกตว่าตอนนี้คนในบ้านเมืองเริ่มที่จะป่วยกันแล้วอุ้ยอ่อนแอเกิน ผมได้ทำการเปิดโรงพยาบาลแห่งแรก และร่างกฎหมายอีกอันหนึ่งก็คือ ให้กินซุปแทนข้าวนั่นเองเพื่อประหยัดทรัพยากร ซึ่งไม่ว่าจะร่างกฎหมายอะไรมา เหมือนประชาชนในเมืองก็จะไม่พอใจผมทุกครั้งมันจะไปรอดไหมเนี่ย หลังจากนั้นผมได้ทำการสร้างโรงล่าสัตว์ เพื่อหาอาหารให้ประชาชนทั้งหมด เขาจะได้ไม่อดตายกันนะ เวลาแบบมันออกไปหาไม่ได้อะบอกเลยว่าบริหารโคตรจะดี ไม่เหมือนใครบางคนที่เรารู้จัก ซึ่งเกมมันก็ยังบอกผมอยู่ได้ว่าตอนนี้ generator ของเรายังไม่ได้เปิด เออรู้แล้วมันยังไม่เปิดไงมันยังไม่จำเป็น หลังจากนั้นผมได้ร่างกฎหมายเพิ่มเติมซึ่งมีอยู่ 2 อันที่ผมกำลังลังเลอยู่ อันแรกเป็นผ่าตัดแบบจริงจัง ส่วนอันที่ 2 เป็นแบบรักษาชีวิต หรือก็คือให้นอนแห้งไปวันๆนั่นแหละ แต่ผมเป็นคนดีไง ผมไม่ทำการเลือก sustain life หรือก็คือดูอาการนั่นแหละ ซึ่งไม่รู้เลือกผิดหรือเปล่านะ หลังจากนั้นผมได้ก่อตั้งหน่วยสำรวจหน่วยแรกในเมืองของเรา เพื่อออกตามหาผู้คนที่ยังหลงเหลืออยู่บนโลกใบนี้ รวมถึงทรัพยากรต่างๆด้วย นี่ไงหน่วยสำรวจหน่วยสำรวจมาเป็นบอลลูนเลย แล้วนี่อะไรเนี่ย ผมโดนมนุษย์แม่ประท้วงไม่ให้เด็กมาทำงาน เฮ้ย โลกจะล่มจมอยู่แล้ว มันต้องช่วยกันไหมอะในวันที่3เหมือนอากาศจะเย็นขึ้นอีก 10 องศา ซึ่งผมก็ยังดื้อไม่ยอมเปิด generator ให้เขาอีกเช่นเคยนั่นแหละ มันยังไหวอยู่ มันยังไหวอยู่ทนกันหน่อย ในวันนี้ผมได้สร้างโรงวิจัยเพิ่มอีก 2 อัน เพื่อที่จะทำให้เมืองนั้นมีวิวัฒนาการมากขึ้น และเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยการวิจัยอันแรกที่ผมจะอัพนั้นก็คือการเก็บของได้ไวขึ้นนั่นเอง เราจะบังคับไม่ให้เขาอู้งาน และผมได้สร้างโรงตัดไม้ เพื่อให้เมืองของเรานั้นมีไม้มากขึ้น ในการสร้างสิ่งของต่างๆต่อไป ลากทางมาลากทางมาไม่มีถนนมันไปทำงานไม่ได้ไงเกมเนี้ยมาชีวิตประจำวันการร่างกฎหมายร่างไม่พักอันแรกมันเป็นปล่อยนอนแห้งใช่ไหมนั่นก็ต้องเพิ่มความจุโรงพยาบาลไปเลยเหมือนอีกด้านหนึ่งมันจะเป็นให้ข้าวคนป่วย2เท่าซึ่งกูงกกูไม่ให้หรอกเดชะบุญในวันที่4เหมือนอากาศนั้นจะร้อนขึ้นผมบอกแล้วไม่ต้องเปิดหรอก generator รอหนาวกว่านี้ก่อนแล้วพวกทรัพยากรที่อยู่บนพื้นนี่มันยังเก็บให้ผมไม่หมดเลยไปเก็บไปเก็บไปเก็บให้มันหมดก่อนนี่อะไรเนี่ย ให้อาหารเด็ก2เท่าบ้าหรือเปล่าใครจะไปให้เปลืองของเห็นใจดีหน่อยไม่ได้เลยพวกนี้ในวันที่4นี้เหมือนการรักษาพยาบาลของเรานั้นล่าช้าเป็นอย่างมากผมได้ทำการเปิดโรงพยาบาลเพิ่มอีก1สาขาหรือว่ามันเป็นเพราะกฎหมายไอ้ยื้อชีวิตวะไม่น่าอัพมาเลยมันรักษาช้ามากและตอนนี้เหมือนหน่วยสำรวจของเราจะไปถึงที่หมายเรียบร้อยแล้วก็ได้ทรัพยากรมาเล็กๆน้อยๆและส่งสำรวจต่อไปเป้าหมายในการสำรวจคือหาคนนะเราต้องการคนในเมืองเราเพิ่มขึ้นโอ้ยไอ้นี่ก็ขึ้นมาไม่หยุดในวันที่5กฎหมายอันใหม่ก็ได้บัญญัติขึ้นนี่อะไรเนี่ย ให้เด็กทำงานทุกงานอุ้ยใจร้ายเกินเดี๋ยวค่อยแล้วกันอันนี้เป็นสนามมวยลุมพินีเอาอันนี้แหละได้ความสุขของชาวเมืองมากขึ้นตรงไหนดีตรงนี้ละกันใกล้ๆบ้านเรือนเขาจะได้ออกมาดูมวยกันได้แบบทุกคืนไงใครทะเลาะกันนะกูเอาเข้าสนามมวยหมดแหละทีนี้ในวันนี้ผมได้วิจัยการเพิ่มหน่วยสำรวจเพิ่มอีกหนึ่งหน่วยเพื่อความรวดเร็วในการสำรวจเมืองเราจะได้เจอคนในโลกใบนี้มากขึ้นและเอามารวมๆกันและทรมานนั่นเองหลังจากนั้นผมสังเกตเห็นว่าตอนนี้ทรัพยากรของเรานั้นใกล้จะตันคลังกันหมดแล้วผมได้ทำการสร้างโรงเก็บของเพิ่มเติมอีกหลายแห่งเลยกักตุนทรัพยากรไว้ใช้ตอนที่แบบพายุเข้าอันนี้เก็บถ่าน อันนี้เก็บไม้อันนี้เก็บเหล็กแล้วก็อีกอันนึงเก็บอาหารโอ้ยเหมือนมันรักษาช้ามากเลยอ่ะผมอัปเกรดเป็น medical post ดีกว่าจะได้รักษาได้ไวขึ้นหลังจากนั้นผมได้ทำการสร้างโรงเหล็กขึ้นมาเพราะตอนนี้เหล็กตามพื้นเราเก็บเรียบหมดทั้งแมปแล้วเหล็กมีความจำเป็นเป็นอย่างมากในการอัปเกรดอาคารบ้านเรือนให้ดีขึ้นสร้างทางด้วยสร้างทางด้วยเดี๋ยวมันไปทำงานไม่ได้สร้างทางเสร็จก็มาสร้างกฎหมายใหม่ เอาเป็นอะไรดีเอ่ยอันนี้บ้านพักคนพิการเอาอันนี้แหละแต่ตอนนี้เหมือนเมืองเรายังไม่มีคนพิการเลยนะไม่รู้จะอัพมาทำไมเหมือนกันไม่เป็นไรอัพไปแล้ว วางตรงนี้ละกัน โอเค สถานที่ตระเตรียมไว้ให้คนพิการแต่ตอนนี้เรายังไม่มีอย่างน้อยก็มีอ่ะดีกว่าไม่มีในวันที่7เหมือนอากาศจะเย็นลงอีกแล้วอ่ะไม่ใช่เย็นลงสิร้อนขึ้นชาตินี้คงไม่ต้องเปิดละมั้ง generator เนี่ยเอาโดนประท้วงอีกแล้ว Food Quality คุณภาพของอาหารทำไมอ่ะการกินซุปมันห่วยยังไงเรียกได้ว่าผมโดนประท้วงอยู่ทุกวันก็ว่าได้ ให้กินข้าวสักวันก็ได้หลังจากเคลียร์กับคนประท้วงเสร็จผมได้ทำการวิจัยการสร้างบ้านชาวเมืองของเรานั้นจะได้ไม่ต้องนอนเต็นท์สักทีมันจะได้ลดโอกาสที่มีคนป่วยด้วยในวันที่8ผมทยอยสร้างบ้านให้พวกเขาไล่มาจากจุดที่อยู่ไกล generator ที่สุดเพราะว่าถ้าเราเปิด generator แล้วอ่ะบ้านที่อยู่ใกล้ generator ก็จะได้รับความอบอุ่นเพียงพอสร้างแค่นี้ก่อนนะไม่มีของไหนมาดูกฎหมายสิ อุ้ยอันนี้อะไรอะหลุมศพเอาเลยอันนี้แหละเดี๋ยวคนบ้านเราต้องตายอีกเยอะเหมือนอีกด้านหนึ่งของที่ผมเลือกนั่นจะเป็นแบบการฝังศพซึ่งมันจะใช้ประโยชน์ต่อไม่ได้ส่วนอันที่ผมเลือกนี่มันจะมาใช้ประโยชน์ต่อได้นั่นเองคือใช้ประโยชน์จากคนตายแล้วนั่นแหละอัพบ้านต่ออัพบ้านต่อจะครบทั้งเมืองและในวันที่9และแล้วผมก็ได้ทำการอัพบ้านจนครบทั้งเมืองบอกเลยว่าตอนนี้ความไม่พอใจของประชาชนนั้นไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียวก็ผมบริหารดีอ่ะในวันที่10ผมได้ทำการเช็คอุณหภูมิของเมืองทั้งเมืองซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าใกล้จะเริ่มหนาวเต็มทนแล้วล่ะเดี๋ยวอีกไม่นานคงต้องเริ่มเปิด generator สักทีในวันนี้และแล้วในที่สุดหน่วยสำรวจของเราก็ได้เจอผู้คนเป็นที่เรียบร้อยผมไม่รอช้าที่จะนำคนพวกนั้นกลับเมืองในทันทีโอ้ยกว่าจะเจอโคตรจะนานเลยอย่างน้อยก็เจอวะเราจะได้มีแรงงานทาสเพิ่มขึ้นและแล้วในวันที่12คนก็ได้เดินทางมาถึงเมืองเรียบร้อยแล้วบอกเลยว่ามีแรงงานเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยเมื่อมีคนมาเพิ่มสิ่งที่ต้องทำก็คือการสร้างบ้านกูเพิ่งสร้างไอ้ล็อตที่แล้วเสร็จนี่มึงต้องเพิ่มอีกแล้วเหรอเนี่ยไว้แถวๆนี้ละกัน โอเคตรงนี้ต้องเพิ่มอีก3หลังในวันที่12หน่วยสำรวจของเราได้พบเจอผู้คนอีกแล้วผมไม่รอช้าที่จะให้พวกเขากลับบ้านในทันทีเอาวะเอาวะคนในเมืองเราเริ่มเยอะละ อุ๊ยกฎหมายอะไรอ่ะ อุ๊ยอย่างนี้แค่เห็นรูปก็ไม่ต้องอ่านและกดไปเลยละกันผมสังเกตดูปฏิทินแล้วเห็นว่าวันที่15ที่กำลังจะถึงนี้กรมอุตุได้พยากรณ์ว่าจะมีพายุเข้าซึ่งผมมั่นใจว่าความหนาวเย็นนั้นจะต้องทะลุลบ40องศาแน่นอนซึ่งผมก็เตรียมตัวที่จะอัพในส่วนของความร้อนหรือก็คือ generator นั่นแหละถึงเราจะยังไม่ได้เปิดเลยสักครั้งแต่เมื่อเวลามาถึงนั้นเราจะมีอุปกรณ์พร้อมและทำให้ประชาชนของเรานั้นปลอดภัยแน่นอนและแล้วก็มาถึงวันที่14วันที่อุณหภูมินั้นพุ่งไปถึงลบ40องศาซึ่งมันก็เป็นฤกษ์งามยามดีให้เราเปิด generator ซะทีกว่าจะได้เปิดล่อไป14วันนึกว่าเครื่องพังและตอนแรกอุ้ยพายุเริ่มมาแล้ว Winter is coming และแล้วก็มาถึงวันที่15วันที่จะมีพายุตามที่กรมอุตุนั้นบอกมาโอ้โห อุณหภูมิลบ70องศาดีนะที่กักตุนของไว้จะได้มีเหลือใช้บ้านตรงนี้นี่แข็งหมดแล้ว generator ความร้อนไม่ถึงเอาวะน้ำแข็งกัดมือไหวไหมเนี่ยน่าจะไหวอยู่นะของเรามีอยู่ ในระหว่างที่พายุเข้านั้นผมสังเกตเห็นว่ามีคนป่วยเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากก็มันลบตั้ง70องศาไม่ป่วยก็บ้าแล้วผมไม่ทำการสร้างโรงพยาบาลเพิ่มอีก2แห่งซึ่งหวังว่ามันจะรักษาได้ทันนะมันไม่ใช่มีแต่คนป่วยธรรมดานะมันมีแบบป่วยมากด้วยอะตอนนี้คือแบบนอนพังงาบพังงาบใกล้ตายแล้วเมืองของเราได้หลุดพ้นจากพายุในคืนนี้มาได้ซึ่งบอกเลยว่าก็ทุลักทุเลนิดหน่อยและแล้วก็ถึงเวลาในการเลือกสายทางเดินกฎหมายจากที่เห็นเบื้องต้นก็จะมีสายความเชื่อกับสายคำสั่งหรือก็คือเผด็จการนั่นแหละอย่างที่ทุกคนรู้ซึ่งในรอบนี้ผมจะเลือกเป็นสายศาสนาซึ่งเรามีความเมตตาอารีกับมนุษย์ทุกคนสรุปตอนจบเป็นลัทธิเลือดฆ่าทุกคน <laughs> ในวันที่ 18 ผมจะทำการส่งหน่วยสำรวจทั้ง2หน่วยของเราสำรวจตามพื้นที่ต่างๆ เพื่อที่จะหาคนเพิ่มเติมและสิ่งของมาประทังชีวิต ไหนดูซิมีกฎหมายอะไรบ้าง อันนี้เป็นโบสถ์ไม่ใช่โบสถ์สิเหมือนเป็นกิจกรรมสวดมนต์ตอนเช้า อะไรที่ทำให้คนศรัทธากูอัพหมดอะหลังจากร่างกฎหมายเสร็จผมไม่ทำการอัพเหมืองถ่านหินให้เป็นขั้นที่สูงขึ้น เพราะตอนนี้เหมือนถ่านหินของเราเริ่มที่จะขาดแคลนแล้วโหดูดิการหามาได้ยังน้อยกว่าการใช้งานอยู่เลยอะเดี๋ยวรอเหมืองถ่านหินสร้างเสร็จเดี๋ยวเช็คอีกรอบสร้างเสร็จแล้วเนี่ยดีแล้วดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะสีเขียวแล้วในวันที่ 20 ผมรู้สึกว่าตอนนี้เมืองของเรานั้นคนเยอะมากแล้ว และตอนนี้เหมือนอาหารจะเริ่มไม่พอ ผมไม่ทำการสร้างโรงล่าสัตว์เพิ่มอีก 4 โรง ซึ่งมันสามารถพออยู่พอกินกับจำนวนคนที่มีอยู่ตอนนี้ คนเยอะก็ต้องกินเยอะเป็นธรรมดาเดี๋ยวให้มันกินซุปเหมือนเดิมแล้วไม่ไหวแล้วกินข้าวมันเปลืองเกิน หลังจากนั้นผมไม่ทำการสร้าง steam hub ซึ่ง steam hub มันก็เหมือน generator นั่นแหละแค่มันเป็นแบบอันเล็กๆ ซึ่งมันก็ทำหน้าที่ปล่อยความร้อนได้เหมือนกัน เราต้องไปสร้างในจุดที่แบบไกลๆเครื่อง gen นะว่าบ้านเมืองเราเริ่มพัฒนา นี่ไง steam hub สร้างเสร็จแล้ว เป็นเหมือน generator แบบจิ๋ว ไหนมาดูกฎหมายกันหน่อยอุ้ยอันนี้ตำรวจพระอัพเลยละกัน เป็นเหมือนทำหน้าที่เหมือนตำรวจแต่เป็นพระนั่นเอง เอาจริงๆแม่งก็เริ่มมีขโมยแล้วอ่ะ ผมเลยต้องรีบอัพนะกฎหมายเนี้ยวันที่ 21 เหมือนอากาศนั้นจะขึ้นมาถึงลบ 40 องศาอีกแล้ว เอาแล้ว generator อัปเกรดเป็นเลเวล 3 แล้ว คนในเมืองเราต้องอยู่อย่างสุขสบาย ในคืนวันที่ 22 เหมือนจะมีอีเวนต์อะไรบางอย่าง ซึ่งผมมานั่งทำความเข้าใจแล้วมันก็คือการที่เราสร้างตำรวจพระขึ้นมาแล้วนั่นเอง เป็นอารมณ์เหมือนกับ เฮ้ย มึงอย่าทำผิดนะเว้ย กูมีตำรวจแล้วนะเมืองเนี้ย แต่ว่ามันเกี่ยวกับด้านศาสนาดิมันไม่รู้จะลงโทษยังไงนะ เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไป ในวันที่ 25 เหมือนคนจะทะลักเข้ามาในเมืองของเราอย่างมาก ก็แน่นอนอ่ะผู้บริหารเก่งอ่ะคนก็ต้องอยากอยู่อยู่แล้วโหคนโคตรเยอะเลย ซึ่งเมื่อคนมากขึ้นปัญหาก็มากขึ้นเช่นกัน มีคนไม่มีบ้านอีก 231 คนกูต้องรีบสร้างบ้านด่วนเลยโหดูคนดิ โคตรจะเยอะเลย เดินทางมากันแบบไม่ขาดสายกันเลย ตอนนี้นี่ที่หาอาหารของเรานี่กลายเป็นแบบเรือบินกันหมดแล้วสร้างบ้าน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  คนเยอะเกินต้องรีบสร้างบ้านแล้วเดี๋ยวแม่งป่วยตายกัน เมื่อสร้างบ้านเสร็จผมได้มาสร้างเหมืองถ่านหินเพิ่มเติมเพราะรู้สึกว่าตอนนี้เหมือนถ่านหินของเราเริ่มที่จะขาดแคลนแล้ว ผมจะสร้างให้ตรงนี้เป็นโซนถ่านหินทั้งหมดเลย นี่ตรงนี้เลยเยอะๆเยอะๆเป็นเหมืองถ่านหินพลังงานมนุษย์เพราะตอนนี้เราแรงงานเยอะมากเลยครับต้องเอามันมาทำงานหน่อยไม่งั้นมันเลี้ยงเปลืองข้าวสุก เอาเว้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วเหมืองถ่านหินของเราเหลือแค่ใส่คนเข้าไป เพิ่มด้านขวาอีกหน่อยดีกว่า ตรงนี้จะต้องเป็นแบบโรงงานถ่านหินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแม่งเริ่มจะเป็นเมืองอุตสาหกรรมแล้วตอนนี้ในวันที่ 29 ผมได้ทำการสร้างโรงพยาบาลแห่งแรกของเมืองซึ่งก่อนหน้านี้มันไม่ใช่โรงพยาบาลไงมันเป็นแบบอารมณ์แค่คลินิกแต่ตอนนี้เรามีโรงพยาบาลแล้วมันก็น่าจะรักษาคนได้ไวขึ้นแล้วก็จุคนได้มากขึ้นนั่นเองฝั่งนี้เดี๋ยวสร้างโรงถ่านหินเพิ่มอีกนิดนึงให้คนมาเก็บเป็นโรงถ่านหินพลังงานมนุษย์และแล้วก็เข้าสู่วันที่ 30 ซึ่งวันที่ 30 นั้นก็เป็นวันที่มีพายุลูกที่ 2 เข้ามาโหมโจมตีเมืองของเราซึ่งพายุรอบนี้นั้นมีความหนาวเย็นถึง-80 องศากันเลยโหดูดิอุณหภูมิขนาดอยู่ใกล้เครื่องเจนนะเนี่ยแม่งยังหนาวเลยอดทนหน่อยลูกๆไหวไหมเนี่ย ทำอาหารไม่ได้แล้วด้วยหาอาหารไม่ได้ผมไล่เปิดฮีตเตอร์ก่อนเปิดฮีตเตอร์เปิดฮีตเตอร์ให้หมดเมืองเปิดฮีตเตอร์ให้หมดเมืองตรงไหนยังไม่เปิดเปิดให้หมดตรงนี้เปิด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  เปิดฮีตเตอร์หมด map รับรองว่าแดกถ่านเยอะแน่นอนมันยังมีจุดที่เป็นแบบ freeze อยู่เลยอ่ะคือทำงานไม่ได้อ่ะเต็มเมืองไปหมดผมว่ารอบนี้ยังไหวอยู่เราเตรียมตัวมาพร้อมพอสมควรเลย โอ้รอดตายแล้วเว้ย ผมไม่ทำการเอาชีวิตรอดจากพายุลูกที่2มาได้แต่บอกเลยว่ามีคนตายไปหลายคนเหมือนกันอ่อนแอก็ตายไปเลี้ยงเปลืองข้าวสุก หลังจากนั้นผมไม่ทำการอัพเหมืองถ่านหินให้ดียิ่งขึ้นก็จะได้ขุดได้มากขึ้นนั่นแหละในอนาคตเราจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องถ่านหินนะโอ้ที่เก็บของอันใหญ่เราได้แล้วสร้างเลยละกัน อันนี้มันไม่ต้องการความร้อนนะเหมือนมันเป็นแค่ที่เก็บของอย่างเดียวมันไม่มีคนอยู่นั้นสร้างไกลๆเมืองเลยก็ได้จัดไปเลย5โรงใหญ่ๆแน่นๆตอนนี้เราต้องเริ่มกักตุนของแล้วล่ะเดี๋ยวพายุลูกหน้ามาน่าจะโหดกว่านี้ ในเมื่อทำถ่านหินแล้วก็อัพโรงเหล็กไปด้วยเลยละกันเพราะมันหาได้แค่นิดเดียวเองเหล็กไหนมาเช็ค stat กันหน่อยเป็นยังไงบ้าง โอ้บ้านนี่ comfortable หมดเลยนะคนนี่อยู่ใส่กันแบบสบายอกสบายใจ วันที่ 35 เหมือนตอนนี้ประชากรของเมืองเรานั้นมีทั้งหมด 492 คนแล้วและก็เกิดปัญหาการทำกับข้าวไม่ทันคือมันก็มีอาหารอยู่นะแต่มันเหมือนกับมีที่กินแค่ที่เดียวมันเดินทางไกลไงเดี๋ยวอนาคตอาจจะต้องสร้างเพิ่มอีกสักที่หนึ่งละกันและแล้วผมก็ได้วิจัยบ้านที่สูงกว่านี้ได้ประชาชนของเราจะไม่ต้องอยู่ทาวน์เฮาส์อีกแล้วแต่จะย้ายไปอยู่ในบ้านเดี่ยวกันหมดเศรษฐกิจดีชีวิตดี up เลย up เลยเอาจากอันที่อยู่ไกลสุดก่อนตรงนี้มันไม่ค่อยโดนเครื่อง generator ต้อง up อันไกลๆก่อนโอ้ up ทีเดียวทั้งเมือง <laughs> วันนี้ก็นอนนอกบ้านไปก่อนนะรอจนกว่าบ้านจะเสร็จละกันทนหนาวหน่อยวันที่ 38 เหมือนฝูงชนจำนวนมากกำลังจะเดินทางมาถึงเมืองผมไม่ทำการเตรียมตัวโดยการสร้างบ้านเพื่อเตรียมรอพวกเขาไว้โหคนมันเริ่มเยอะจริงๆนะมันจะดูแลทันไหมเนี่ยสร้างบ้านเสร็จก็ใส่ steam hub ด้วย ในช่วงกลางคืนของวันที่ 39 ผมสังเกตเห็นว่าตอนนี้อาหารดิบของเรานั้นเริ่มที่จะหาไม่ทันแล้วเพราะจำนวนคนของเมืองเรานั้นเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วผมไม่ทำการสร้างหน่วยล่าสัตว์เพิ่มเติมซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้หน่วยล่าสัตว์ของเรานั้นไม่เดินเท้าอีกแล้วแต่จะใช้เรือบินแทนคือแบบตอนนี้เมืองเราพัฒนาแล้วไง นี่ไงใส่คนเข้าไปใส่คนเข้าไป จุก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 หาอาหารรอบหน้านี่ไม่ขาดเหลือแน่นอน แล้วก็สร้างโรงพยาบาลเพิ่มด้วยกันคนป่วย ตอนนี้มีคนป่วยอยู่ 71 คน ซึ่งผมคิดว่าน่าจะรักษาทันนะ แต่คนหิวข้าวนี่ดิทำไมมันกินไม่ได้สักทีเนี่ยวู้ ออกไปหาอาหารออกไปหาอาหารลอยขึ้นไปละ และแล้วตอนนี้ generator ของเรานั้นได้อัปเกรดเป็นเวลตันเรียบร้อย คือตอนนี้ไม่ว่าจะหนาวแค่ไหนนี่ผมว่าผมน่าจะไหวอยู่นะ เวล4ละ เหลือแค่กักเก็บทรัพยากรให้เหลือใช้ก็พอ วันที่ 42 ผมได้ทำการอัพที่ขุดไม้แบบ infinity คือก็ไม่รู้มันหาไม้ได้ยังไงอ่ะ มันเอาเครื่องขุดไปใส่กำแพงอ่ะ ในกำแพงมีไม้อย่างนี้เหรอ ในวันที่ 43 ก่อนที่พายุจะเข้าผมได้ทำการอัปเกรด factory ขึ้นมา ซึ่งโรงงานพวกนี้จะสามารถทำให้เราผลิตขาเทียมและแขนเทียมให้คนที่พิการได้ คือมึงจะมานั่งเฉยๆแดกข้าวกูอย่างนี้ไม่ได้ มึงต้องทำงานให้กู เป็นไงอัพมาด้านศาสนา <laughs> ต้องบังคับทำงาน มีความเมตตาจริงๆ อีกอย่างหนึ่งคือโรงงานมันสามารถผลิตหุ่นยนต์ได้ด้วย อนาคตเราจะได้ไม่ต้องใช้มนุษย์ในการทำงาน ไอ้พวกที่ไกลๆก็ให้หุ่นยนต์ทำงาน ที่ใกล้ๆก็ให้คนทำงานนั่นเอง มาแล้ว factory เดี๋ยวสร้างแขนเทียมขาเทียมให้คนบ้านเมืองเราก่อนมีอยู่ 6 คนก็จัดไปเลย ในวันที่ 14 ผมได้อัพกฎหมายขั้นสูงสุดของสายศาสนา หรือก็คือศาสนาใหม่นั่นเอง ข้อดีของมันคือ เราจะได้ไม่ต้องจัดการ stat ของความหวังอีกต่อไป และคนที่ยังอยู่ในเมืองนี้ก็จะกลมเกลียวกัน เชื่อฟังในสิ่งที่ผมบอกก็คือโดนล้างสมองเรียบร้อยแล้วอ่ะส่วนคนที่ไม่เชื่อในลัทธิของเราก็ต้องตาย เป็นไงทางศาสนาไหมล่ะ <laughs> ไม่อยากคิดทางฝั่งของเผด็จการเลยว่าจะเป็นยังไง ในวันที่ 48 ผมได้ทำการสร้างหุ่นยนต์ เพื่อทำงานแทนมนุษย์ในจุดที่ไม่สามารถทำงานได้ หรือก็คือจุดที่มันห่างไกล generator นั่นแหละ มันจะหนาวโคตรๆนี่ตรงนี้เลยใช้หุ่นยนต์ทำงานละกัน มันไกลบ้านเมือง หุ่นยนต์เริ่มเดินว่อนเมืองแล้วตอนนี้ ยุคของเมืองเรากลายเป็นยุค auto ไปแล้ว เอาจริง ๆ หลังจากนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรท้าทายแล้วนะ เพราะว่าผมได้กักตุนทุกอย่างไว้เตรียมพร้อมหมดแล้วอ่ะ ก็ไม่ว่าจะอีกกี่ฤดูหนาวผมก็น่าจะรอด งั้นเอาเป็นว่าหลังจากนี้ผมจะทยอยเล่นและทำให้เมืองมันใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็แล้วกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าวันที่ 100 เมืองเราจะใหญ่ไปถึงแค่ไหน ถึงเวลาต้องสร้างโรงครัวโรงที่2แล้ว เหมือนอาหารมันมีแต่คนมันเดินไปกินไม่ได้ ของตันอีกแล้วของตันอีกแล้วสร้างที่เก็บของเพิ่ม เนี่ยเมืองมันใหญ่เพราะที่เก็บของนี่แหละตอนเนี้ยวันที่ 52 ผมได้ทำการ research เรือนเพาะชำเป็นแห่งแรกในโลกใบนี้ ซึ่งเรือนเพาะชำก็จะสามารถทำให้เรามีอาหารสดไว้กิน ไม่จำเป็นจะต้องออกไปหาข้างนอก และที่สำคัญคือตอนพายุเข้าอ่ะก็สามารถมีอาหารได้ ก็จัดไปเลย2แห่ง2แห่ง แล้วก็อัปเกรดโรงพยาบาลต่อเลย ตอนนี้คือถ่านหินผมหาได้เกินความต้องการของคนใช้ไปแล้วนะทะลุไปไกลเลยงั้นเราก็แค่เก็บต่อไปวันที่54ผมไม่ทำการสร้างโรงเก็บของเพิ่มอีกแล้วซึ่งรอบนี้บอกเลยว่าต้องสร้างให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อความอลังการของเมืองของเราที่สร้างไปสร้างไปมีของเยอะมีของเยอะเก็บไว้เยอะมาก ตรงนี้ที่ว่างอัดบ้านไปอัดบ้านไปมันไม่น่าจะมีคนมาอยู่แล้วแหละตอนนี้คนเมืองเรานี่โคตรจะเยอะน่าจะไม่มีเข้ามาอีกแล้วอัดบ้านไปตรงไหนว่างๆไว้ตกแต่งไว้ตกแต่งกูรวยกูสุลต่านบริหารดีไงไหนขอดูความร้อนเมืองเราหน่อยสิโอ้โห-50 องศาคืออะไรไม่มีผลครับตอนนี้เมืองเรานี่แบบโคตรจะอบอุ่นวันที่58ผมได้อัพโรงงานเผาถ่านจากไม้ซึ่งมันจะนำไม้มาเผาให้เป็นถ่านและทำให้เป็นเชื้อเพลิงในการให้ความร้อนต่อไปซึ่งบอกเลยว่ามันใช้ไม้เป็นจำนวนมากแต่ไม่เป็นไรผมมีเป็นหมื่นเลยดูดิจัดมาเลยอยู่ได้ยันโลกหน้าตอนนี้จะ200-300วันผมก็อยู่ได้วันที่61ผมบอกเลยว่าการวิจัยทั้งหมดของเกมนี้นั้นผมได้อัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วรวมทั้งฝั่งกฎหมายด้วยเหลือแค่คอนเทนต์เดียวในตอนนี้ที่ผมจะทำได้ก็คือการขยายเมืองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ละกันตรงนี้อัดบ้านไปอัดบ้านไปเยอะๆอัดบ้านไปเยอะๆเพิ่มความแน่นหนาของเมืองคือก็ไม่รู้จะสร้างบ้านทำไมอีกอ่ะเหมือนเกมมันไม่ให้คนผมมาเพิ่มแล้วไม่เป็นไรผมมีเยอะอัดไปโอ้ยขยายจนปวดนิ้วไปหมดแล้วอันนี้คือสร้างมั่วๆแล้วตอนนี้ไม่มีอะไรทำแล้วงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะตัดไปใกล้ๆวันที่100เลยละกันในวันที่92ผมจะทำการอัปเกรดบ้านอยู่เรื่อยๆพร้อมทั้งสร้างหุ่นยนต์เพื่อทำงานแทนมนุษย์ทั้งหมดคือตอนนี้คนแทบจะเป็นง่อยอยู่แล้วไม่ได้ทำอะไรเลยหุ่นยนต์ทำแทนหมดแล้วเนี่ยคือโซนฝั่งนี้ทั้งหมดหุ่นยนต์เป็นคนทำงานหมดเลยวันนี้เป็นวันที่97ผมจะพาทัวร์เมืองทั้งหมดที่ผมสร้างมาตั้งแต่ศูนย์คือก็ไม่อยากเชื่อว่ากูสามารถสร้างมันใหญ่ขนาดนี้ได้จากตอนต้นเกมนี่อันนี้โซนหุ่นยนต์หุ่นยนต์ทำงานเท่านั้นและนี่ก็เป็นวันที่100จนได้อะคือก่อนหน้านี้มันมีพายุมาหลายลูกมากเลยแต่ผมไม่ได้ใส่เข้าไปเพราะว่าไม่ว่าจะพายุกี่ลูกผมก็รับได้ทุกลูกคือของผมมีเยอะมากอะดูถ่านหินนี่มีแสนกว่า <laughs> สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นี่ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับและผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด SUBSCRIBE ผมสักนิดนึงเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ว่าอยากดูเกมอะไรหรือ100วันในเกมไหนได้เลยนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันบ๊ายบาย